สื่อมวลชนครับกับผม พลตำรวจตรีพิพัฒน์ ชุ่มมณีกูลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7นะครับขออนุญาตแถลงข่าวนิดนึงฮะ ก็ตามสำนัก ตามนโยบายของรัฐบาลครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับที่มอบหมายให้กับตำรวจภูธรภาค 7นะฮะ นะครับ โดยความร่วมมือของ สืบสวนฮะของจังหวัดนครปฐมแล้วก็สืบสวนของจังหวัดราชบุรีนะครับก็ร่วมกันทำงานนะครับว่ามีการสืบสวนหาข่าวว่า
แปลกเหมือนกันนะ นี่เลยนะ
เก็บถุงด้วยเดี๋ยว
ทางส่วนกลางที่เคยมายึด 20 กว่าล้านเม็ด น่าจะเกี่ยวโยง
คนละส่วนครับคนละส่วนกันคนละเป้ากันครับ
1 2 3 4 5 นะ
25 ลูกครับ
ในเวลาเราขึ้นกลับมันจะได้เหมือนเดิม
อาจารย์ทองเอาสาม แถว สามแถวก็ได้วางเลย
อันนี้เลย อันนี้มาจากไหนวะเนี่ย
อันนี้ส่งวัดที่บ้าน4,000 เมตร
เอาลังมาลังอยู่ไหน
ก็
อยู่เดียวกันลัง
ก็ถือเป็นข่าวดีนะฮะถึงแม้จะเป็นจำนวน น้อยนิดไปนิดนึงแต่ว่า
ทางส่วนกลางที่เคยมายึด 20 กว่าล้านเม็ด น่าจะเกี่ยวโยง
คนละส่วนครับคนละส่วนกันคนละเป้ากัน ก็ถือเป็นข่าวดีนะฮะถึงแม้จะเป็นจำนวน น้อยนิดไปนิดนึงแต่ว่า เนื่องจากเป็นผู้ค้าที่เราจับตาอยู่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อจะให้ ปรับ
อยากให้ท่านลองพูดถึงเรื่องยาเสพติดช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ บ้านอยู่ดำเนินนะครับแล้วก็แต่ว่ามาขยายอยู่แถวบ้านเขตแถวบ้านโป่งแล้วก็เขตติดต่อนครปฐม นะครับ
ท่านครับอะไรเป็นตัวบ่งชี้ให้เรารู้ว่า ยาล็อตนี้มาจากทางอีสาน
ตัวเขารับมานี่อันนี้ตัวเขารับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะเช็คข้อมูลอีกทีหนึ่งนะครับ
ที่ห้องเช่าแรก ไอ้ที่บ้านพักมัน ลงนี้ก็ได้ไหม
เนี่ยไปรวมฝั่งนู้นไอ้ที่นั่น
นี่ก็ได้
เนื่องจากเป็นผู้ค้าที่เราจับตาอยู่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อจะให้ ปรับ